แม่
อะไรอะตกใจหมด
ป้าแม่บ้านเขามาถามอีกแล้วอ่ะ
ถามว่าอะไรอะ
จำป้าแม่บ้านที่โรงเรียนหนูได้ไหมเขาเป็น FC ของแม่อะเขาเพิ่งรู้ว่าหนูเป็นลูกแม่อะ
อ๋อเหรอมันก็แน่นอนอยู่แล้วผักบุ้งเพราะว่าแม่สวยไงเขาคงไม่คิดว่าแม่เป็นแม่ของลูก
แม่ แม่เพิ่งมาล้อเล่นได้ไหมป้าแม่บ้านเขามาถามว่าแม่ใช้ครีมอะไรทำไมหน้าดีจังอีกอย่างหนึ่งคือครูภาษาไทยหนูอ่ะก็เป็น FC แม่เหมือนกันนะ
เขามาถามว่าใช้ครีมอะไรเหรอ
อือฮึ
อย่างนี้พรุ่งนี้นะผักบุ้งนะไปเก็บตังครูกับป้าแม่บ้านมาคนละ20 บาทแล้วแม่จะบอกให้ว่าใช้ครีมอะไร
แม่ใครจะไปกล้า
แม่พูดเล่นผักบุ้งจำเรื่องที่แม่เคยเล่าให้ลูกฟังได้ไหมว่าตอนสมัยที่แม่เด็กๆอายุเท่าผักบุ้งเป็นวัยรุ่นน่ะแม่ไม่เคยดูแลผิวเลยนะลูกแม่นะขี่มอเตอร์ไซค์แว้นไปแว้นมาจนผิวแม่เสียเลยแหละกว่าแม่จะรู้จักดูแลตัวเองนะก็อายุ30กว่าแล้วลูกเอ้ยตอนนั้นนะผิวก็เริ่มบางฝ้าก็เริ่มมาเยี่ยมชมแม่แล้วล่ะจ้ะ
แล้วแม่ทำยังไงให้ผิวดีตอนนี้อ่ะ
นี่ไง ก็แม่ใช้ซองนี้ไงเซรั่มลำไยฝ้าซองม่วงของจุฬาเฮิร์บแม่ใช้ทาทั้งเช้าเย็นเลยนะช่วยลดฝ้าจุดด่างดำผิวแม่ก็ดูสดใสขึ้นด้วยสีผิวอะสม่ำเสมอขึ้นและที่สำคัญนะไม่กัดผิวและไม่ทำให้แม่แสบหน้าเลยล่ะอ่อนโยนมากนะลูกเมื่อก่อนตอนที่แม่เป็นวัยรุ่นใช่ไหมแม่ก็อยากหน้าขาวกันเพราะตอนนั้นเขากำลังฮิตไงลูกแล้วก็ไม่มีใครสอนเราหรอกว่าใช้สกินแคร์แบบไหนแม่เลยจัดมาเลยค่ะครีมหน้าขาวขาวจริงนะบุ้งขาวจั๊วะเลยใช้ไปสักพักหนึ่งนะลูกจากหน้าขาวก็หน้าเริ่มแดงผิวก็เริ่มบางลงบางลงใช่ไหมลูกหลังจากนั้นล่ะพออายุเยอะขึ้นนะแต่งหน้าไม่ติดเลยลูกแม่เลยอยากจะบอกบุ้งว่าให้ดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนี้โอเคไหมไม่ต้องอยากหน้าขาวเป็นหน้าสไปซ์คอโค้กหรอกลูกดูแลตัวเองให้ดีเราจะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลังไงลูก
อืม แม่แล้วหนูจะใช้อะไรดีอ่ะ
ใช้อะไรที่มันอ่อนโยนเราเน้นบำรุงให้ผิวแข็งแรงแล้วก็กันแดดป้องกันแสงแดดให้ดีแค่นี้ก็พอแล้วนะลูกแค่ลูกดูแลผิวแค่นี้โตขึ้นมาลูกจะรู้สึกขอบคุณตัวเองแน่นอนเลยลูกอีกอย่างนึงนะแม่ว่าลูกใช้ซองนี้ร่วมกับแม่ก็ได้นะ เราสองคนแม่ลูกอ่ะใช้ด้วยกันได้จะได้ประหยัดไงใครที่กำลังดูแลผิวอยู่นะคะแม่เป็นกำลังใจให้อย่าเพิ่งหมดหวังกับฝ้าจุดด่างดำของแบบนี้มันต้องใช้เวลาและความใส่ใจค่ะ
ถ้าใครมีเคล็ดลับดีๆเอามาบอกพวกเราได้นะคะหนูจะเอาไปใช้ด้วย
และวันหลังอ่ะแม่จะมารีวิวอีกนะว่าแม่ใช้อะไรบ้างกดติดตามพวกเราไว้เลยนะ
บ๊ายบาย